หมูยอทอดไข่เจียว วางเขาไปดูสิเออเออใช่
อ๋อ
อันนี้อันนี้รูป มีแค่รูปมีรูปใช่ไหม กำลังจะเดินก้มลงมาให้ว่ามันได้ สวัสดีครับ เอฟ ซี มาแล้วต้องได้สองปีซ้อนนะ
ได้ไปได้ไปแล้ว
ได้กี่อย่าง อย่างหนึ่ง
ได้ไปสอง
สองชุด
สอง
อ่ะปีนี้ตามกันต่อไป ว่าจะเป็นรักษาแชมป์รักษาแชมป์ เอฟ ซี ตัวยงไว้ได้ไหม อ่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ ตัดตัดตัดเข้ารายการเลย พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทริง มาพูดถึงเรื่อง เคหสถาน
ครับ
ที่เราไป ไปเห็นมาตามท่านอาจารย์ไปตรวจเจอมาต้องถามก่อน เคสวันนี้ ที่กำลังจะให้
ให้ดู
ทุกเออจริงๆมันออกรายการฮวงจุ้ยรับอรุณกันแล้วล่ะแต่ต้องการคำขยายความเพราะว่าอาจารย์พูดซะแบบว่า
อ๋อ
คือถ้า ถ้า ให้อยู่อ่ะคือเป็นบ้านที่อาจารย์บอกว่า ให้ยังไงก็ไม่อยู่อ่ะ
อืม
แบบเนี้ย
อืม
ทีนี้ต้องถาม รุ่นก่อนๆก่อนว่าก่อนที่เขาจะสร้างออกมาเป็นแบบเนี้ย
ครับ
อาจารย์ก็ไปแนะนำให้สร้างบ้านใช่ไหม อ่ะดูนะ อ่ะลุงเดี๋ยวให้ลุงอธิบาย คือเขาขอเชิญท่านอาจารย์อ่ะไปตรวจฮวงจุ้ยก่อนใช่ไหมฮะ แล้วก็อาจารย์ก็บอกโอเค เอ่อสามารถสร้างได้ ชัยภูมิในวันนั้น ที่ท่านอาจารย์ให้สร้าง แล้วก็คือ จนเขาสร้างมาเป็นแบบเนี้ย แล้วพอไปตรวจไปตรวจเสร็จปุ๊บเข้าใจป่ะว่า เราเคยเจอลูกศิษย์ ขอเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจไปไปตรวจตรงนี้ที่บ้านที่นี้ที่ดินตรงนี้
อืม อืมอืม
อาจารย์อนุญาตพออนุญาตเสร็จปุ๊บเราสร้างออกมาแล้วพอไปตรวจเสร็จแล้วบอกว่า
มันไม่ใช่ตามที่คิดไว้
เฮ้อ
ใช่ไหม
อยู่ไม่ได้
เออ
คือใจเราอะมีความรู้สึกว่ามันฝ่อลงไปเลยอะว่าอ้าวก็ตอนแรกก็เชิญมาอุตส่าห์ยอมให้สร้างแล้วอะไรแล้วพอสร้างออกมาเสร็จแล้วบอกอยู่ไม่ได้มันผิดมันมีปัญหาทีนี้ที่มาที่ไปต้องอธิบายให้เข้าใจค่ะลุงว่าความเสียหายกับความที่ลงมือทำมันน่าจะใช้คำว่าไม่ทำตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ไหมอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ดูนะ
ใช่ อ่า
อันนี้คือบ้าน ลูกศิษย์ดูก่อนบ้าน
นั่น
บ้าน
ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ ไม่ใช่ เออ
ไม่ใช่หอพัก
เออ เห็นแล้วตกใจอะ
อืม
แถมแถมแถม
คือบ้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือเขามีบ้านเดิมอยู่แล้ว
ครับในพื้นที่เดิม
ใช่
เป็นบ้านเดิมแล้วในพื้นที่เดิม
พื้นที่เดิมอะ
คือต้องบอกก่อนลักษณะแต่ก่อนเนี่ยมันคือหมู่บ้านมันเป็นอยู่ในที่
อยู่ใน
ที่
หมู่บ้าน
ที่
หมู่บ้านอ่
แล้วโด
หมู่บ้าน
า
ยโดยโดยรวมภาพโดยรวมเนี่ยมันคือบ้านบ้านเดี่ยวสองชั้นนี่แหละ
บ้านเดี่ยวสองชั้นธรรมดา
เออสองชั้นธรรมดาทีนี้เขาอยากจะให้
ทุบทิ้ง
ทุบทิ้งสร้างใหม่
สร้างใหม่ในพื้นที่
อ่
สร้างใหม่
เดิม
า
ในพื้นที่เดิมนะครับ
ประเด็นก็คือว่า พอพื้นที่เดิม
ครับ
ถ้าองศามันไม่โอเคมันก็จะไม่โอเคตลอดไป
ถูก
อ่า แค่อ่า
ทีนี้ อ่า
ทีนี้
ทีนี้ตอนแรกมันได้
ทีนี้
ของเดิมมันองศามันโอเคหรือหรือยังไงอ่า
เออ
คือจริงๆเนี่ย ถามว่าองศามันได้มากแค่ไหนจริงๆมันมันไม่ได้แบบดีเลิศมาก
ครับ
เพราะว่าหนึ่งโดยชัยภูมิอ่ะมันไม่ได้
ให้พูดให้พูดแบบตรงๆไหม
เออคือชัยภูมิมันไม่ได้
คือตอนแรกอ่ะตอนแรกอาจารย์เขาไม่ค่อยโอเคหรอก
ไม่โอเค
ไม่ค่อยโอเคหรอกแต่ด้วยเอ่อความจำเป็น ความจำเป็นของเขา
อ๋อนึกออกแล้ว เท่าที่พูดมาว่าตอนแรกว่าคือเหมือนเป็นบ้านของพ่อแม่
บ้านของแม่เออ
แล้วอยู่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่ามันกำลังเหมือนจะสร้างใหม่เพราะว่ามันเก่า
ใช่
ใช่
นานมากแล้วเพราะฉะนั้นก็คือจะสร้างใหม่ทั้งที
ให้มันถูกฮวงจุ้ย
เออประมาณนั้นแต่
เอ อ
มันมันที่เดิมไงที่บอก
ว่าถ้าจะถาม
ใช่
ว่าตัวเขาจะเอามาเป็นบ้านหลักหลัก
ไง
เออ
แหล่งมันไม่ใช่เงื่อนไขตอนแรกบอกอาจารย์แบบนี้
คือต้องเข้าใจว่าตอนนั้นตอนที่เขาตรวจเนี่ยเขาอยู่คอนโดอยู่แล้วคอนโดบ้านดาวเหิน
เออ
อ่านี่เหมือนบ้านบ้านสร้างให้แม่ที่พี่ตะโตบอกแหละบ้านสร้างให้แม่
ซึ่งอาจารย์ยอมให้เพราะว่าถือว่าก็เป็นบ้านเกษียณอ่ะ
ยอม ถูกต้องถูกต้องแล้วทีนี้ทีนี้ตอนนั้นมันวัดองศามันก็ได้ถ้าจะไม่ผิดบ้านเสือ
อ่ะอ่ะ
มันได้ทิศทางบ้านเสือด้านหน้าสองร้อยสี่สิบ ด้านหลังหกสิบปกตินะครับแต่มันอยู่ในบริเวณที่ ชัยภูมิที่เป็นทางโค้ง โค้งไม่ได้โค้งโอบเรานะ
โค้งเชือดเฉือน
โค้งเฉือนเรา
โค้งเชือดเฉือน
ซึ่งเป็นทิศทางที่อาจารย์เขาไม่ค่อยจะ
ไม่อนุญาตให้ให้ปลูกบ้านอืม
อนุญาตให้อยู่แล้ว
อืม
เออแต่อย่างเห็นบอกอ่ะด้วยความจำเป็นด้วยความจำเป็นที่
ไม่ได้จำเป็นก็เลยบีบบังคับ
เออนั่นแหละ
ผมใช้คำนี้กันแล้วกัน
ผมพูดเดี๋ยวใครซ้อมแล้วกัน
อ่า
จำเป็น แกมแกมัดมือชก
อ่า
ครับมือมาชก
พอขอปลูกให้ได้อืม
ใช่
โอเค
มันก็เลยออกมาเป็นสภาพอย่างที่เห็น
แต่สภาพจริงไม่ใช่อย่างนี้แต่แรก
ใช่ใช่แต่สภาพจริงเราให้ปลูกประมาณสักสองชั้น
สองชั้น
สองชั้น
แล้วก็คือให้มีเหลือเนื้อที่บริเวณบ้านให้สามารถเดินรอบบ้านได้
แค่นั้น ครับ
อ่า
อืม
แต่ปรากฏว่าที่เห็นเนี่ย เขาไม่ได้เอามีแต่บ้านอย่างเดียว
อ่า
เขารวมเอา
ออฟฟิศด้วย
อ่าออฟฟิศเข้าไปผูกด้วย
โอ้โห
อ๋อออฟฟิศไปถูกด้วย
มันก็เลยเป็นอาคารลักษณะอย่างนั้น
กลายเป็นตอนแรกเงื่อนไข
ใช่
ที่บอกไว้
ครับ
กับพอทำจริง
มันคนละเรื่องกัน
แล้วไม่ตรงกันเหมือน
ใช่
คนละเรื่องกัน
เวลาที่เชิญท่านอาจารย์มาบอกว่าเออต้องการหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่พอเวลาทำจริงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมันไม่
ครับ
มันเพิ่มไปห้าหกเจ็ดแปด
work แต่ตัวเองทำเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่
มันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่ท่านอาจารย์วิเคราะห์ไป่
ใช
เนี่ย เอฟซี
ใช่
ตัวยงคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่ณรงค์บอกว่าสามพิธีกรแห่งวิชาเต๋าหมวกดำเก่งจริง
ครับ
มันก็ชอบรายการเรานะ
ครับ
เออมีความบันเทิง
ผมจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ครับ
<laughs> เอาต่อต่อต่อเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น ปั้นเหนียที่ตอนแรกอ่ะ
เออคือถ้าเกิดคนมองเผินๆก็คิดเหมือนกันว่านึกว่าหอพักเออหอพักอพาร์ตเมนต์เป็นกิจการอ่ะคิดว่าเป็นกิจการอย่างเดียว
คือสร้างอพาร์ตเมนต์ ใช่เป็นกิจการไม่เป็นบ้านพักเพราะรูปทรงมันเป็นเช่นนั้น
เอาจริงทีมงานเองตอนแรกก็คิดว่าเขาจะสร้างบ้านให้คล้ายๆกับบ้านฮวงจุ้ย
ใช่
ใช่
อย่างของบ้านอาจารย์ใช่ไหมถึงอาจจะทำสองชั้นแต่ก็คือทำบ้านฮวงจุ้ยใช่
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ใช่ใช่
ไหม
ใช่ใช่
เราคิดเช่นนั้น
เออและอันนี้จะไม่เป็นอพาร์ตเมนต์ฮวงจุ้ยเหรอ
ก็
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้อ่ะอ่ะสรุป
อ่าโอเคเสียเรื่องเสียเรื่องรูปลักษณ์ไปอย่างหนึ่งแล้ว
อ่าพื้นที่ถูกเต็มพื้นที่ไปแล้ว
อันนั้น อันที่ อ่าอย่างที่สององศาไม่ได้
อื
ปรากฏว่าเมื่อเราไปวัดจริงๆแล้ว
ม
องศามัน
ที่เรา fix กันเต็มที่เลยนะ
สองร้อยสี่สิบตอนแรก
ว่าอย่างน้อยขอให้องศามันเป๊ะอย่างเงี้ยปรากฏว่าไม่เป๊ะเลย
ใช่ อ่าปรากฏว่ามันไปเข้าเออเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง
เฮ้ยนี่คุณรู้ไหมว่ามีคนเคยสงสัยว่าบางทีเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจกันนิดนึงเรื่องของพลังบางทีเนี่ยทีมงานไปวัดให้ตอนแรกหรืออะไรก็ตามที่ท่านอาจารย์ก็มาดูให้ตั้งแต่แรกแล้วก็ชี้
ครับ
เอานะก็ต้องเป็นทิศนี้เลยนะอ่ะสมมติเป็นทิศนี้เลยนะ
อืม
เขาสร้างตามนั้นแต่พอเวลาที่ลงมือสร้างไปอ่ะทิศมันเปลี่ยน
ครับ
มันเบี่ยงอย่าง
มีจริง
มี
มี
เงี้ย
มีมี
จริง
แล้วคนก็คือสงสัยว่าอ้าวก็ทำตามที่
มันมีจริง
ที่
คุณ
ที่วางไว้
มีจริง
เออ
ก็สังเกตไหมว่าบ้านลูกศิษย์ของท่านอาจารย์นะ
ค่ะ
ที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะส่วนใหญ่
ครับ
อือฮึ
ที่สร้างบ้านและท่านอาจารย์อนุมัติอ่ะ คือเขาจะมีความเขาเรียกว่ามีความเคารพในวิชาท่านอาจารย์ พอเขาจะเริ่มลงมือสร้างเรื่องการวัดทิศหรือเตรียมจะขุด
อ๋อ
ลงเสาเข็มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่จันทบุรี
ค่ะ อ่าอ่า
ที่ปากช่องหรือที่สระแก้วอะไรพวกนี้จำได้ไหมที่เราไปตรวจบ้านฮวงจุ้ยกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เข้าใจ
ส่วนใหญ่ท่านอาจารย์นี่แบบเป็นระยะระยะ
อืม
อันดับแรกคือเชิญท่านอาจารย์ ไปวัดทิศให้แบบไปที่สุดก่อน
อืม
อืม
ก่อนลงมือเลย
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นพอขึ้นโครง นะขึ้นเสาขึ้นโครงหลังคาปุ๊บก็จะเชิญอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ใช่ใช่
ไปตรวจอีกแล้วพอหลังจากนั้นเมื่อขึ้นพุทธมีบ้านสองชั้นก็ขึ้นพอขึ้นชั้นสองปุ๊บหลังคาคลุมและขึ้นผนังแล้วก็จะเชิญอีกเป็นครั้งที่สาม
คือ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องการให้เกิดความมั่นใจว่าหนึ่งองศาไม่เพี้ยน
อืม
กลัวเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ
สองตำแหน่งประตูหน้าเนี่ยต้องเป๊ะเลยนะ
อืม
จำได้ไหมที่เราไปตรวจ
อ่าฮะ
ตรวจเหมือนกันที่ สระแก้วก็เหมือนกัน
อืม
เพราะส่วนใหญ่
อืม
ผู้ที่เข้าใจหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขามักจะต้องทำงานแบบเป็นขั้นตอนเนี่ย
อือฮึ
เขาต้องแม่นในเรื่องทิศเขาจะประมาทไม่ได้เรื่ององศาเนี่ยเพราะถ้าเกิดองศาผิดจะบอกว่าเป็นบ้านหัวก็ไม่ได้จะบอกเป็นบ้านฟ้าดินบรรจบก็ไม่ได้อีก
ใช่ ใช่
อืม
เหมือนกันเหมือนเคสนี้ เมื่อเราบอกว่าเป็นบ้านเสือ องศามันจะไม่สามารถไปอยู่ ดับเบิล หนึ่งได้เออมันอยู่ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันมันจะไม่ใช่บ้านเสือละ
ไปอยู่ดับเบิลได้ อืม ก็กลายว่าบ้านเสือจริงๆ มันจะมีมันได้บ้านเสือตอนแรกที่เราบอกแต่ตอนนี้เป็น
ใช่
ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีราศี
ใช่มันผิด
อ้าว
เลย
ไปเลย
เพี้ยนไปขนาดนั้น
ไม่มีราศีแล้วก็กลายว่าอ้าวพลังที่เราต้องการจากบ้านเสือเนี่ย
ใช่ ไม่ได้
มันไม่ได้ละ
อืม
คือถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์โอเคมันอาจจะเป็นแกนโลกที่
ถูก
ใช่
ช่วงนั้นที่กำลังสร้างที่ท่านอาจารย์บอกมันเอียง
ใช่
นะตอนนี้
เออ
มัน
มันเข้ายุค
เออมัน
แปดเก้าแปดเก้าประมาณละ
มันเป็นเรื่อง สรุปมันเป็นเรื่องของวาสนาว่า
ใช่
ใช่ใช่
ง่ายๆถ้าเป็นวิทยาศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับมีโครงเหล็กอ่ะ
ครับ
ใช่
ถ้าเป็นโครงเหล็กมัน
มันมีเรื่องของสนามแม่เหล็กอีกอืม
มากอ่ะมันก็ทำให้สนามแม่เหล็กแต่สุดท้ายมันก็คือ
ผันผวน
ชะตากรรม
ถูก
ของคนนั้นๆนะคือบางทีก็ต้องยอมรับกันไป
ใช่ใช่
โอ้จะทำ
บางคนบางคนไม่ได้เก่งเรื่องวัดเลยนะ
เออ
อาจารย์ไปเช็คให้เนี่ยแก้วตามอาจารย์เป๊ะเหมือนอาจารย์วางไม้เนี่ย
อืม ใช่
สร้างสร้างสร้างเสร็จเหมือนมันความศรัทธาอย่างเดียว
เออ
แต่พอเราไปตรวจเนี่ย
ก็เป๊ะ
เป๊ะ
คือจริงๆถ้างั้นเนี่ยจัดการทำฮวงจุ้ยต้องมีปัจจัยหลายอย่างถูกต้องไหมลุงทั้ง
ปัจจัยเยอะปัจจัยเยอะ
ใช่
ทำบุญร่วมด้ว่ยสวด
ใช
เออ
มนต์ร่วมด้วยตั้ง
บุญวาสนาของเจ้าบ้านเอง
เอออย่างเมื่อวาน
ก็มีส่วนสำคัญ
เมื่อวานย้อนใครที่ยังเพิ่งมาดูวันนี้ย้อนกลับไปดูรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันของเมื่อวานวันที่สิบสามเราพูดกันถึงเรื่องหลังคาจักรพรรดิใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ได้บอกลุงว่า มันมีคำถามเหมือนเดิมทุกครั้งที่ถามมาว่าถ้าเกิดบังเอิญเขาอะตกอยู่ในภาวะที่เจอบ้านบ้านหนึ่งสร้างแบบบ้านหลังเมื่อวานอะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
เขาจะให้แก้ไขเนี่ย ยังไงเราถึงได้บอกว่านี่คือสาเหตุหนึ่งที่บางทีท่านอาจารย์อะ ไปตรวจแล้วบอกให้ย้ายเถอะ
อืม
เพราะมันไปเปลี่ยนเขาไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้
อ่าลุงจะเดินไปบอกเขาว่าพี่ครับ
ใช่เปลี่ยนหลังคาให้หน่อย
เปลี่ยนหลังคา
<laughs> คงยากไงเพราะนั้นก็มีสิ่งเดียวที่
ใช่
อืม
ที่ทำได้นะ
จ้ะ
ติดต่อป๋าลอน <laughs> ถ้าต่างจังหวัด
อ่า
ถ้ากรุงเทพติดต่อคุณแตง
ไปตรวจก่อน
ไปให้อาจารย์ไปดูให้ก่อนอ่ะอย่างนั้นดีกว่า
เออให้ดูก่อน
อืม
เอาผ่อนหนักเป็นเบาหรือ
เออใช่
อ่า
มีวิธีไหนแก้ได้
ใช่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 
เราก็ต้องไปดูกัน
อ่าแล้วสรุปอย่างบ้านเมื่อกี้อพาร์ตเมนต์หลังเมื่อกี้
ใช่
อันนี้
คือแบบโครงสร้างมันขึ้นมาแบบสามชั้นนะ
ครับ
มันทำไปแล้ว
หนักๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่
อ่ะ
อ่า ท่านอาจารย์ก็มีวิธีแก้ของท่านแหละท่านก็ก็ต้องช่วยอ่ะเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเหมือนเป็นท่านเป็นหมอนะ
อ่า
ครับ
อืม
คนป่วยว่าจะเป็นยังไงมาแล้วแต่ท่านก็ต้องรักษาให้
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ด้วยใจของท่านก็ต้องช่วยไป
เออ
อืม
ก็
แต่คุณต้องรู้ปัจจัยว่าพอคุณมันทำไปแล้วหรืออะไรไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ถึงที่สุด
เดี๋ยวไม่ถูกต้องอ่าใช่มันจะไม่ได้ร้อย
ใช่ใช่ใช่
เออบางคนคาดหวังทำฮวงจุ้ยพันเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เปอร์เซ็นต์เป๊ะๆจะให้ได้เต็มที่เออ
เออแต่
อาจจะได้ไม่ครบ
โอเค
มันมันต้องเข้าใจว่าเงื่อนไขที่เราวางกับสิ่งที่คุณทำมันไม่ตรง
มันไม่มันไม่
นะ
อืม
สอดคล้องกัน
เราตอนแรกให้บ้านอย่างเดียวคุณมาสร้างออฟฟิศอีก
ใช่ จริงๆนะนี่ไม่มีไม่มีเงื่อนไขเรื่องออฟฟิศเข้ามาเกี่ยวข้องไง
<laughs> ไม่สร้างออฟฟิศคู่อีก เออ จริงๆให้ประมาณสักสองชั้นอย่างมากสามนี่รอไปสี่ห้าชั้น
อันนี้กี่ชั้นอันนี้กี่ชั้น
เออ ประมาณห้าประมาณสี่ชั้นห้าชั้น
หมายก็
เพราะว่าต้องแยกลูกแยกอะไร
ใช่
เห็นแล้วตกใจไหม
นั่นแหละ แล้วตอนแรกส่งมาใช่หรือเปล่าวะเนี่ยเขาส่งเป็นโดรนไงภาพโดรน
เอาภาพโดรนโดรนเลย
แบบ เออโอ้นี่มันอพาร์ตเมนต์ที่ใหม่หรือเปล่ากิจการหรือเปล่าอะไรเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกิจการหรือเปล่าปรากฏว่าเป็นบ้านเขา
<laughs> เออ เออ
ช็อกแป๊บกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
อืม นะก็เป็นเอาเอาตัวอย่างมา มา
ให้รู้ว่า
อืม
มามาเล่าสู่กันฟังดีกว่าว่า
เมื่อ
อืม
มันเป็นวิทยาทานอ่ะ
ใช่
คุณอยากทำอะไรคุณก็ต้องฝึกถ้าจะทำฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็ต้อง
คือถ้าปรึกษาแล้วต้องทำตาม
มันมีแนวทาง
ใช่ใช่ใช่
นั้นนะไม่ใช่ปรึกษาแล้วนึกจะทำตามใจที่เหลือเดี๋ยวก็อาจารย์อาจารย์มาตามแก้มก็ไม่ใช่ป่ะ
คือคืออย่างนี้ผู้คนต้องเข้าใจก่อนว่าฮวงจุ้ยเนี่ยของท่านอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
มันต้องเดินบนเส้นทางที่ฮวงจุ้ยจริงๆไม่ใช่เดิน
อืม
อืม
ตามใจ
ความถูกใจไม่
ของเจ้าบ้านใช่
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยห้าสิบใจฉันห้าสิบไม่ได้
ไม่ได้ คือมันต้องเป๊ะเลยอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององศาเรื่องขนาดเรื่องชัยภูมิอะไรเงี้ยถ้าท่านอาจารย์ไปตรวจแล้วท่านบอกว่ามันจำเป็นต้องเป็นเช่นนี้คุณก็ต้อง
ใช่
ค่ะ
ทำ
ใช่
อันนี้หมายว่าคุณต้องยอมรับตั้งแต่ครั้งแรก
จ้ะ
ถูก
ถ้าเกิดคุณยอมรับไม่ได้คุณก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Converse ไปเถอะ
Convert บะ
อ่าใส่ Converse นะครับ
เออ
สะบัดตูดเลย
นะเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ย
ขอภาษาไทย
อืม
มันจะจะเกิดมันจะเกิดคอนฟ
แยก
lict กันระหว่าง
นี่ conflict แล้ว
อายา
ระหว่าง หลักของฮวงจุ้ยกับสิ่งที่คุณปรารถนาไง
อ
อ่าใช่ใช่
ื ม
ถูกไหมมันจะคอนฟ
ใช่
lict กันแบบรุนแรงมาก
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ขอบอกว่า ท่านที่แบบต้องการจะท่านอาจารย์ไปตรวจหมายก็ท่านต้องมุ่งมั่นจริงๆว่าขอให้ถูกหลักฮวงจุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแล้วก็เชิญมาแล้วเกิดท่านคิดว่าฉันต้องการแค่ตามปรารถนาของฉัน
อืม
คุณก็ตามทางท่าน
อืม
อย่างนั้นดีกว่า
ใช่
ค่ะอ่ะก่อนที่จะไปหัวข้อเรื่องเคล็ดฮวงจุ้ย เอฟ ซี ของเราพี่ทัดทองนะทักมาซึ่งอ่านข้อความแล้วคิดว่าถามแทนคนอื่นมากเพราะว่าเราเคยไปตรวจฮวงจุ้ยให้พี่เขานะบ้านนี้แล้วเขาทำฮวงจุ้ยเรา เราเคยให้คะแนนเขาเต็มสิบเพราะฉะนั้นคำถามที่เขาถามมาเนี่ยไม่เชื่อว่าจะเป็นคำถามของเขาแน่นอนเขาต้องถามให้คนอื่น
อ่าฮะ
เออหรือไม่งั้นก็แค่อยากมีส่วนร่วมเข้ามาคอมเมนต์นิดนึงแต่ก็จะตอบให้
ครับ ถามว่า
เขาถามครับว่าเคสสิบสองราศีในบ้านต้องหันส่วนไหนของเคสเข้าหาไท่จีครับเห็นปะมันเป็นเรื่องเบสิก
อ๋อ
ที่ไม่น่าเชื่อว่าพี่เขาจะถามเดี๋ยวเจอหน้าเขกกะโหลกให้
เขาอาจ เขาอาจจะ
ถามให้คนอื่นหรือไม่งั้นเอาให้ชัวร์เพราะว่า
เออถามให้แบบ ให้เราอยากจะสอนป่ะ
ก็เมื่อวานเราไปที่บอกว่าให้ทุกให้ทุกอย่างหันเข้าหาไทจียก
เออ อ๋อก็ก็เลยถามคำถามนี้อีก
ยกเว้น เคสอะไรที่จะต้องพิฆาตเพราะ
โดยทั่วไปโดยทั่วไป
ครับ
ฉะนั้นเคสสิบสองราศีคือเคสทั่วไปอยู่แล้ว
อืม
อย่าเจออย่าให้เจอหน้านะพี่นะ
อ่ะ
เอาตอบตอบหน่อย
อันส่วนไหนเข้า
คือ
ก็หันเข้าหาไทจีก็หัน
ใช
ก็
หน้าสิ
คืออย่างนี้โดยปกติเนี่ยการตั้งเคล็ดเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามันมีกำหนดเรื่องของทิศทางอยู่
่ ครับ
อืม
คราวนี้เนื่องจากพอตัวบ้านเป็นสี่เหลี่ยม คุณบอกว่าคุณจะไปตั้งเคล็ดตามสเปซสปาไม่ได้คุณก็ต้องไปตั้งตามทิศที่กำหนดอย่างบอกบอกว่าสิบสองราศีปุ๊บในสิบสองราศีจะมีทิศของเขาเองโดยตรง
ครับ
บอกหนูก็ต้อง เอ็น สอง กระต่าย อี สอง เนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ประจำทิศเขา
ครับ
อืม
วันนี้เมื่อไปอยู่ประจำทิศเขาแล้วเนี่ยมันว่าการหันหน้าของราศีมันก็ต้องพุ่งเข้ามาที่กลางบ้าน
อืม
ใช่
เป็นหลัก
อืม
อ่า มันจะไม่มีเคล็ดอื่นที่แบบหันออกยกเว้นเคล็ดเฉพาะกิจจริง
อืม
นึกออกไหม
นี่
ที่อาจารย์สั่ง
ที่ท่านอาจารย์สั่ง
ใช่
อ่ะ
ที่ท่านบอกเราเคยยกอย่างเช่นเมื่อวานเรายกอย่างเรื่องช้าง
ใช่
ช้างดูด
อืม
อ่าดูดเงินในทิศมรณะ
ครับ
อ่าหรืออย่างกรณีที่เป็นอาชาเหิน
อ่าหมาบิน
ม้าบินเนี่ยก็ต้องหันออกแน่นอนประมาณเนี้ย
เรียกเคสสู้
เออ
อ่าแต่เคสถ้าเคสทั่วไปนี่เราเราอยากขอขอแบบมีภาคบันเทิง action เข้าไปด้วยนิดนึงได้ไหม
นี่อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมมตินะ สมมติว่าเราเราเป็นสามประสานใช่ป่ะ
อ่า อ่าฮะ
เรากำลังจะ คุยกันปรึกษาหรือแล้วก็เสริมเพิ่มเติมใช่ไหมเราก็จะหันหน้าหากันเอ
อ่า อ่า ครับ อ่า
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 อก็คือหันเข้าหาจุดศูนย์กลางแล้วก็
อ่า
ใช่
ชุมนุมกันทีนี้พอเวลาที่มีศัตรูหรือมีเราจะต้องไปสู้กับใครเราจะต้องหันไปสู้ใช่ไหมเอาทุกคนหันไปทิศหันไปสู้ดิเอ
ใช่
สู้ตัวเอง
อ เฮ้ย
เหนื่อยไหมเอวเอวเคสระวัง
คือเป็นแบบนี้เพราะ
อ่า
ใช่
ฉะนั้นจริงๆปกติเราต้องหันหน้าคุยกันอยู่แล้ว
ใช่
ใช
เพราะฉะนั้นเคล็ดเคล็ดของท่านอาจารย์เนี่ยโดยปกติคือหันเข้าหาไต้จี
่
อืม
ยกเว้นว่าบางกรณีอย่างที่คุณแตงบอกหรือบางเฉพาะ เคล็ดบางเรื่องเท่านั้นที่ท่านจะระบุว่าให้หันเข้าหาผนัง
อืม
ครับ
เหมือนอย่างมันมีช่วงหลังที่ท่านจะบอกแก้ชง โดยการตั้งมังกร
อ่า
ก็คือหันเข้าหาทิศนั้นๆ
อืม
สู้
แต่องศานี่ต้องเป๊ะ คือไม่ใช่หันแบบตั้งฉากต้องหันแบบตามองศาราศีเลยอ่ะจากไต้จีอ่ะ
อืม
อ่าสมมุติปีนี้ ดับเบิลยู สอง
เออ
ดับเบิลยู สอง สามเพชฌฆาตใช่ไหม
ใช่
อ่าหันมังกรเนี่ย หน้ามันวัดทิศเลย ดับเบิลยู สอง เลยเออ
ใช่
อืม
ต้องหันเข้ามาสองร้อยเจ็ดสิบเลย
สู้ไปเลย ครับ
ค่ะ
คือนี่คือระบุชัดต้องต้องไปอย่างนี้
อ่า ครับ
อ่าใช่
แต่ส่วนใหญ่ที่เราไม่ค่อยได้นำเรื่องเคล็ดมาสอนในแต่ละครั้งเราจะสอนเรื่องเคหสถานหรืออะไรต่างๆก็คืออย่างที่บอกว่าพลังมันจะเข้าบ้านได้มันก็ต้องอยู่ที่ชัยภูมิก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องชัยภูมิเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ ครับ
ใช่
เรื่องเคล็ดเรื่องโครงสร้างนั้นรองลงมา
ครับ
อ่าแต่ถ้ามีโอกาสก็จะเอามานั่งคุยกันแบบนี้แหละไอ้ที่ทำได้ง่ายๆเป็นกลางๆไม่ต้องใช้ทิศทางอะไร
อ่าดี
อ่า
มากมาย
อ่า
วันนี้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 อ่าวัน้นี้เอา
เหมือนอย่างแค่ต่อไปนี อ่าวันนี้มา
วันนี้ก็นำเสนอภาพเทพเจ้ากวนอู นะครับ
ครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นเคล็ดใหม่ล่าสุดที่ท่านอาจารย์เน้นว่าในยุคเก้าทุกบ้านต้องมีแล้วแหละ
อื
พลาดไม่ได้นะวิธีนำภาพเทพเจ้ากวนอูมาติดเนี่ยก็ไม่ยุ่งยาก
ม
ก็คือเมื่อเราเดินผ่านประตู หน้าบ้านเข้าไป
ครับ
หันไปทางซ้ายหันไปทางขวามีผนังเราก็ติดภาพท่าน
อ่า แบบนี้
อ่าสองข้าง
ให้ท่านหันหน้าเข้าหา
นี่คือประตู
อันนี้คือประตูโอเคคือ
นี่คือประตู
อ่า
ประตู
แล้วผมหันหน้าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวา
จ้ะ
เจอผนัง
อ่าฮะ
คุณเจอผนัง
เจอผนัง
คุณก็ติดภาพท่าน
อืม
สูงเท่ากัน
หันหน้ามองกัน
หันจากระยะจากประตูหน้าเข้าไปเนี่ยเท่ากัน
อืม
นะเท่านี้สูงเท่านี้ ภาพท่านก็ต้องหันแบบจะเอ๋กัน
จะเอ๋
อืม
อ่าวันนี้ในกรณีที่ก่อนหน้านี้ทุกบ้านน่ะจะมีภาพเทพเจ้าไฉเซินอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าคุณก็ติดข้างๆภาพเทพเจ้าไฉเซินไป
ครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็แนะนำว่า บ้านไหนที่มีภาพเทพไฉเซินที่แบบใส่กรอบอยู่แล้วท่านก็ต้องติดกรอบให้ท่านเทพเจ้ากวนอูด้วย
เอาให้เสมอ
อืม
ให้เสมอภาคกันไม่ใช่ว่าเทพเจ้าไฉเซินใส่กรอบแต่เทพเจ้ากวนอูท่านไม่ใส่กรอบ
ภาคกั น
อืม
เออมันดูไม่ดี
ครับ
นะคุณคุณต้องทำให้แบบดูดูดีอ่ะเออเหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน เออ
อ่า
นะเคล็ดนี้จะเป็นเคล็ดที่ทำให้ท่านมีเงินมั่งคั่งร่ำรวย นะ
ลำดับล่ะลำดับเช่นพอเข้าไปแล้วจะติดท่านรูปเทพเจ้าไฉเซินก่อนแล้วเทพเจ้ากวนอูหรือเทพเจ้ากวนอูก่อนแล้วก็เทพไฉเซินล่ะ
อ๋อ
จริงๆท่านอาจารย์กำหนดไว้ว่า ให้เทพเจ้ากวนอูท่านน่ะอยู่หน้าจะดีกว่า
ทับหน้าทับหน้า
อ่า
อ่า
นะจะดีกว่าเพราะฉะนั้น
อ่าก็คือ
เมื่อท่านเปิดประตูปุ๊บจะเห็นภาพท่านเทพเจ้ากวนอูอยู่ก่อนแล้วเทพเจ้าไฉเซินท่านตามมาอย่าง
อ่า ถูกอ่า
โอเค
เงี้ย คือสูงเท่ากัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น
เอาห่างห่างกันนิดนึงไม่ต้องชิด
เอามาห่างกันนิดนึง
เอ อไม่ต้องชิดมาก
โอเควันนี้ลักษณะที่บอกว่า
อ่ะ
เมื่อท่านนำ ภาพนี้ไปใส่กรอบ กรอบนี้ก็อย่าให้มันขัดแย้งกันอีก
ไปในทางเดียวกัน
อ่าควรให้แบบเป็นคุมโทนนิดนึงอย่างเช่นเป็นสีทองก็ทองเหมือนกัน
อืม
เออ
ไม่ใช่ว่าอันนึงฉันขอเป็นสีแดงนะ อันนึงเป็นขอเป็นสีขาวสีเหลืองสีดำอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
อืม
คือควรจะเป็นคุมคุมโทนกรอบรูปหน่อยหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ให้มันแบบดูดู ดูดีอ่ะเออ
เออ
อืม
อย่างนั้นน่ะ
นะ
นะ
อ่ะแสงเดือนสอบถามเข้ามาว่าเสี่ยงสูคาบเหรียญล่ะคะอันนี้ขั้นเวลา
เตรียมสู่คาบเหรียญครับ
ก็ถ้าท่านอาจารย์สั่งก็ให้ทำตามรายงานแล้วกันเนาะใครที่
ใช่
มันเป็นเคสมันเคสเป็นเคสบุก
ตรวจบ้านแล้ว อันนี้มันเคสพิเศษมันไม่ใช่เคสทั่วไปที่เรามาคุยกันเป็นกลางๆบ้านอื่นเดี๋ยวเขาฟังแล้วเขาก็ไม่
เคสเออพิเศษ ใช่ใช่
จะงงงเออ
เข้าใจต้องขออนุญาตให้รายการเป็นสื่อกลาง ออสอนง่ายๆอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเคสพิเศษของตัวเองคือลองไปสอบถาม
ที่ อืมที่ทำได้ทุกบ้าน ครับ
ห้องเคล็ด
ต้องถ้าตัวเองมีอยู่แล้วจริงๆก่อนที่จะซื้อไปต้องรู้นะว่าทำอะไรไม่ใช่ซื้อซื้อมาเพราะว่าอาจารย์ลดราคาให้อย่างนี้แล้วซื้อมาเหรอซื้อไว้
ใช่
แต่ส่วนใหญ่ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าหน้าที่ห้องเคล็ดเวลาเขาไป
ก่อนแล้วก็ไม่ใช่
ซื้อไปบูชา
เอ่อไปจัดลดราคาเนี่ยเขาก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำให้นะ
ถูกถูก
ใช่ใช่
เออเขาจะแนะนำให้เหมาะ
เพราะฉะนั้นต้องก็ตามนั้นแล้วกันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาคนที่กำลังดูอยู่คนอื่นๆด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
มามาถึงช่วง ช่วงอะไร
ถูกใจ
ถูกใจเอ้ามามามีอะไรถูกใจบ้างสิ
ถูกใจจากเมื่อวานมาคนหนึ่ง มาจากพี่สุรสิทธิ์นะครับ
พี่สุรสิทธิ์
จากรายงานความคืบหน้าจากที่อาจารย์แนะนำให้ทำแซกี นะครับ พี่เขาคิดว่าวันที่สองมีนาเนี่ยเขาจะไปทำ
อืม
อ่าแล้วก็บอกว่าอยากรายงานให้ทราบว่าตั้งแต่ที่ท่านอาจารย์มาที่บ้านเขาเนี่ยมาตรวจที่บ้านเขาเนี่ย อาจารย์ได้มอบยาครูให้
อืม
นะครับแล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยหลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยผมถูกสลากกินแบ่งเกือบทุกงวดเลย
เดี๋ยวจะมาพูดให้อิจฉาเนาะ
มีงวดหนึ่งเกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย
อาจารย์มาที่บ้านสองครั้งอาจารย์มาครั้งแรกยังไม่ได้แก้ไขบ้านอะไรแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาที่บ้านผมขอบพระคุณมาก
อ่ะ นี่
แต่ครั้งที่สองให้ยา
คือบางบ้านเขายังบอกเลยว่าเชิญมาเนี่ยเพื่อที่ให้อาจารย์มาเหยียบ
อืม
จะได้
เป็นสิริมงคล
มีอะไร
ใช่
ดีๆ
เขาเรียก
ใช่
แค่นั้น
ว่าช่วยสลายพลังอัปมงคล
ถูกถูก
ใช่
อ่า
ถูก
อืมเพราะอาจารย์ไปถึงที่ไหนก็ไปเก็บ
ใช่ใช่
ไปเก็บพลังไม่ดี
ถูกเพราะว่าบางทีไปถึงจะขยับอะไรก็เอาวันนั้นเลยวันที่อาจารย์ไปตรวจ
มาให้
ใช่
เลยเราก็จะบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
ย้ายคงย้ายเคสได้เลย
ขยับขยับวันนั้นได้เลย
ใช่
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครที่ดูอยู่นะด้อมด้อมมองมองอยู่นานแล้วแล้วยังไม่เชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยสักทีเอาสักทีเถอะ
มองมอง
เออตัวไปเถอะ
คือคือเราไม่ได้อยากไม่อยากได้ยินคำตอบคำคำคำที่คุณบอกว่ารู้ว่าบ้านตัวเองผิดเพราะว่าเรียนฮวงจุ้ยมานานเพราะว่าไปตรวจก็ผิดอยู่ดีแต่ว่ามันจะดีกว่าไม่ใช่หรอเรามองในแง่
ใช่
ได้แก้ไข
ว่า
คุณ
ทุกคุณจะได้รู้อนาคต
คุณรู้ว่าผิดแต่
ได้แก้ไขไง
แต่คุณไม่รู้ว่าวิธีแก้ไขแก้ไง่
ใช
หรือถ้าบางคนก็ว่าอ้า ว่าคุณแตงยังไงก็โดนไล่ออกแน่นอนอยู่แล้วเนี้ยคุณจะไปรู้ได้ไง
อ่า มันก็ไม่แน่ มันก็ไม่แน่
มันไม่ได้ทุกเคส
เนาะลุงเหมือนอย่างที่บ้านนึงที่เราเคยไปเราดูกันด้วยสายตาเองที่มีมีสุยโขที่เป็นน้ำอยู่ข้างหน้า
ใช่ใช่ ตัว
ครับ
ที่เป็นตาน้ำอ่ะ
บางทีคิดว่ามันมันมัน
บางทีเป็นมงคล
มันไม่น่าไม่น่าจะอยู่ได้
ใช
แต่เป็นมงคล
่
แต่เป็นมงคล
ที่แท้ท่านอาจารย์บอกโอ้บางทีเป็นผ้าคีริ้วห่อทองเงี้ย
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างเรื่องหลังคาบ้านอะไรพวกนี้
อ่ะ
บางทีเป็นเรื่องของชัยภูมิไง ถ้าชัยภูมิคุณดีมันก็เสริมไง
ใช่
นึกออกไหมแต่บางทีคุณดูไม่ออกแต่ท่านอาจารย์ไปท่านไปมองแล้วท่านสังเกตออกท่านก็จะบอกเลยว่าอ้าวอ๋อถ้าคุณอยู่ชัยภูมินี้คุณจะได้เปรียบ
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยมันมีสิทธิ์ดูแบบว่าทั้งบวกทั้งลบอ่ะ
ใช่ใช่
มันจำได้ไหมที่เราไปดูบ้านนึงแล้วบอกว่ามีดาวช่วยเหลือ
ดาวเหนือดาวเหนือ
ดาวนี้ตรงข้ามบ้านอ่ะ
เออ
อืมใช่ใช่ใช่
นึกออกไหมอันนั้นเป็นเป็นผลดีเลยนะทั้งที่ตัวเองบอกเอ้ยบ้านฉันอยู่ไม่ได้แน่นอน
ครับ ใช่
แต่ปรากฏอาจารย์บอกอยู่ต่อไปเถอะ <laughs> มันดีมันดีแน่นอน
คือคุณต้องอย่าลืมนะว่าท่าน
เออ
เออ
อาจารย์ไปมาทั่วทุ่งทั่วท่ารอบโลกสิบแต่ละที่แต่ละชัยภูมิแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันท่านอาจารย์ก็ช่วยมา
ใช่ ใช่ ใช่ไม่เหมือนกัน
ครับ
หมดแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
วิธีที่ท่านอาจารย์จะช่วยมีร้อยแปดพันประการ
คุณอย่าคิดเองอืม
สาร แสนล้านสิ่งเออเอา
<laughs>
นะ
นะจ๊ะ
ก็ใครที่สนใจอยู่ก็
คุณแตงเลย
ติดต่อมา
อ่า
อืมเนี่ยโพสต์ไว้ให้เนี่ย
กรุงเทพปริมณฑล
อ่า
นะครับปริมณฑลที่มันไม่ใช่โคราช
ปริมณฑลมีอะไรบ้าง
นะครับปริมณฑลก็คือ
มุกนี้คุณจะเล่นไปอีกนานไหมปริมณฑลที่ไม่ใช่
อีก
พี่
คน
นาน
เขาคงหลอนน่ะ
อ่า
ปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ
อืม
อะไรแถบๆนี้นะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกเยอะ
<laughs> เออ
นะ อ่าแต่
อ๋อแต่ถ้าเกิดไม่รู้ก็ติดต่อมาเดี๋ยวคุณแจงเขา
ติดต่อมาก่อนติดต่อมา
อ่ะเดี๋ยวเรามา
ก็โอนเขาก็
ก่อนเดี๋ยว
ก่อน
โยนไปให้คุณรอน
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติผมมองแล้วเป็นต่างจังหวัดผมก็ส่งไปให้พี่
อ่า ส่งให้ป๋า
เอ
รอน
เออส่งให้ป๋าไป
อ
หรือจะเป็นเรื่องไซกีก็ได้เดี๋ยวผมก็ส่งไปให้พี่โอ
เออ
นะครับอะไรก็ได้
ค่ะ
นะครับ one stop
อืม
ต่างจัง
service แล้วเนี่ย
ต่างจังหวัดก็เชิญเชิญมาเถอะ
เชิญได้
ยุคเก้าแล้ว
ใช่ใช่
เราอยากไปบ้านคุณ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็บอกแล้วว่าเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง
อ่ะ ได้
ให้อาจารย์ไปดูบ้านให้ก่อนนะ
ไปช่วยดูก่อนอืม
ค่ะ
ครับนะตอนนี้อาจารย์ยังอยู่
อือฮึ
ยังไหว
จงรีบเชิญ
อืม
จงรีบเชิญนะครับนะ
อืม ค่ะ อ่ามาปิดท้ายไหม
อ่ะปิดท้ายก็ได้
ฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
ความบกพร่องอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เราก็คือ การไม่รู้ หรือการไม่ยอมรับว่าตัวเองมีข้อบกพร่องอะไรอยู่บ้าง
ตัวแสบเลยเนี่ย
หนังสือครับ
ความไม่รู้
อ๋อโอเค
<laughs>
ยังไง
ก็ไม่รู้ว่าที่ทำลงไปเนี่ย
เอาเอา action ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อ อ่ะ
ที่ทำลงไปเนี่ยมันถูกหรือมันผิดไง
อ๋
เอ
แล้วเวลา
อ
อ
มันมันยากมากที่จะไปเปิดสมองเปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์เปิดอะไรของคนที่ไม่รู้อะไรสักอย่าง
ครับ
แล้วไม่รู้ว่ามันผิดหรือว่ามันถูกเนี่ย
อืม
มันไม่รู้แล้วมันยังไงนะเมื่อกี้
ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่รู้
เนี่ย
คือไม่รู้ตัว
อ่า
อย่างนี้ดีกว่าคือก็ยังไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาไม่รู้อ่ะมันเป็นอาจจะแบบ
มันผิดนะ
มันผิดอ่ะแต่เขาไม่รู้ไง
หรือเป็นข้อบกพร่องของของฉันนะ
เอาแล้วจะทำยังไงอ่ะอยากให้เขารู้อยากให้เขารู
เออ
คือต้อง
้
ก็ก็เหมือนอย่างที่ที่เราเคยมีข้อหนึ่งต้องมีคนแบบเตือนบ้างว่าเออ
บอกว่าบาง คือ อ่าแต่ คนบางคนก็ไม่ชอบคนเตือนหรอก
ใช่
คือบางทีคนที่เตือนนะเขาอาจจะหวังดีแต่คนที่ได้รับการเตือนก็อาจจะมองว่า
ใช่ หวังร้าย
เออมันเหมือนแบบคุณจะจ้องจับผิดฉันเหรอ
มาตำหนิติเตียนเขาเออประมาณนั้น
อะไรเงี้ย
ยุ่งอะไรคุณมายุ่งอะไรกับชีวิตฉันเนี่ย
ซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้มันก็พูด
ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเออ
ต้องแยกประเด็นนะ คือไอ้คนที่รับฟังเนี่ยไอ้คนที่ที่โดนตำหนิเนี่ย
อืม
ก็ต้องกลับมานั่งคิดตัวเองว่ามันจริงไหม
ค่ะ
อืม
อ่ะต้องอาจจะต้องต้องแยกอคติออกไปก่อนว่าจริงไหมถ้าจริงอ่ะฉันจะปรับปรุงหรือฉันจะไปยังไงต่อส่วนไอ้คนที่เตือนเนี่ยคุณก็ต้องเตือนด้วยความไม่มีอคติ
อืม อืม ต้องมีน้ำเสียงที่เป็นมิตร
หรือ ไม่ได้ไปจับผิดเขา
เออ
หรืออะไร
หรือไม่ใช่ว่าจะไป
แล้วก็ผมแนะนำว่าไอ้คนที่เตือนเนี่ยควรจะ
ว่ากล่าวร้ายเขา
อาจจะต้องเวลสูงกว่า
อืมอืม
เวลสูงกว่า
ดูจังหวะด้วย
คือไอ้ <laughs> แล้วก็ไอ้ไอ้ระดับที่เดียวกันเนี่ยส่วนมากเตือนไม่ค่อยฟังหรอก
อ่า
เพราะเขามองว่าเหมือนแบบ power มันพอๆกัน
อ่าไม่ค่อยเกรงใจ
เอออะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่งั้นคุณก็ต้องฝึกฝนจากสังคม
ใช่
อืม
สังคมที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยที่เขาว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยลองดูแล้วเราลองยอมรับเปิดใจตรงนั้นดูว่าสิ่งที่เราทำมันเป็น
ใช่ใช่
สิ่งที่เรียกว่ามีคุณธรรมไหมสิ่งที่เรียกว่าสังคมเขายอมรับว่าคุณคือคนดีไหม
อืม
แต่ว่าทำแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าจริงๆแล้ว เที่ยวก็ประกาศว่าเฮ้ยฉันน่ะทำดีแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะ
อืมอืม
ยังไม่ได้ทำดีตรงนั้นก็ได้โอ้ยเรื่องนี้ต้องสอนกันเยอะพอสมควรเนาะ
ใช่ ครับ
อ่ะฝึกฝนกันไปด้วยฮวงจุ้ยในใจอย่างนี้เดี๋ยวคุณแตนเขาจะเอามาฝากประจำประจำอยู่แล้วจ้า
ถูกต้อง ครับ เรื่อยๆ โอเค
อ่าวันนี้ก็เราสามคนสามภาษานะลาไปก่อนพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ